สวัสดีครับผมพี่น้องชาวประชา ชาติไทย ชาตินี้ชาติหน้า <laughs> ทุกชาติทุกภาษาทุกเหล่า ทุกเผ่าพันธุ์ <coughs> ก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องยิปซีสถานแมจิกนะครับอ่านะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเป็นอย่างไรกันบ้างอืม เป็นไงครับ เหมือนเดิมอะชีวิตมึงจะถามทำไม <coughs> ไม่เหมือนหรอกครับ ที่แน่ๆคุณก็ไม่ใส่เสื้อผ้าตัวเดียวกันทุกวันเนี่ย คุณยิ่งกางเกงในคุณยิ่งไม่เหมือนเลยทุกวันเห็นป่ะไม่เหมือน <laughs> ไม่เหมือนกันหรอกครับ อ่ะนะครับ วันนี้ผมจะมาเปิดไพ่ นะครับ อ่าของคนที่เกิดวันเสาร์ ที่สามสิบ นะครับ สามสิบมีนาคมนะครับ สามสิบมีนาคมถึงวันที่ห้าเมษายนนะครับ อ่ะนะครับ ก็มีอะไรดีมาฝากนะครับ เรื่องความรวย นะครับซึ่งใครๆก็อยากรวยอืมแต่ทำไมแม่งไม่รวย เมื่อวานผมพูดไปเรื่องกับดัก กับดักนั่นคือ เป็นอะไรที่ คุณไปติดกับมันแล้วคุณก็สลัดไม่หลุดแล้วมันก็ทำให้ชีวิตคุณห่วย ชีวิตคุณเซ็งชีวิตคุณน่าเบื่อนะครับ มันก็เหมือนกับดักอีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าคุณอยากรวย คุณต้องหลุด กับดักอันนี้นะครับอ่ะมาเปิดไพ่กันนะครับ ตัดสา กรีดซา ลำเอียงอ่ะไป บานอยู่ข้างเดียวอาจารย์ อืม พอได้อยู่ มา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าตรงหน้า สิบ อ่าเรียบร้อยครับ ใบแรกบ่งบอกความเป็นไปณปัจจุบันว่าเป็นยังไงสองดาบอ่าสองดาบก็อยู่บนความ อะไรอ่ะ หยิบเรือสองแคมอ่ะเออประมาณว่าคนสองบุคลิกโลเลเออไม่แน่ใจนะครับ ครึ่งครึ่งกลางๆอย่างเงี้ยครับ มันเป็นเรื่องของการตัดสินใจแล้วก็การรับรู้บางอย่างนะครับ ตัวที่สองก็เป็นหกดาบนะครับ ตัวที่สามก็เป็น The Hermit ไพ่ฤาษีนะครับ ตัวที่สี่ หกไม้เท้า หกไม้เท้า หกดาบประกบเลยนะ ตัวที่ห้า สี่ถ้วย ตัวที่หกอันแน่มี The Magician มาด้วยครับแม่คุณ สองเหรียญ ห้าถ้วย ตึกสวย King's ดาบ อ่ะนะครับ นี่คือไพ่สิบใบของคนที่เกิดวันเสาร์ประจำวันที่ สามสิบ มีนาคมไปจนถึงวันที่ ห้า เมษายนนะครับ อ่ามีไพ่ใหญ่คือ The Magician The Hermit The Tower แล้วก็ ไอ้นี่ไม่ใช่ไพ่ใหญ่นี่หว่ามั่วมึงอ่ะเฮ้ยขอโทษมีไพ่ใหญ่สามใบครับ The Tower The Hermit The Magician ครับ เออ หน้าตาแบบมันสะดุดโดดเด่นมากคุณดูไพ่ใหญ่ ตึงนะครับเครียดนะครับจริงจังกับชีวิตมากเลยนะครับเนี่ยอันเนี้ย เยอะเกินเยอะเกินตึงเกินมันจะแตกมันระเบิดนะครับ ดูโดยภาพรวมอ่ะมันเหมือนว่าคุณกำลัง คิดอะไรบางอย่างอยู่กำลังตัดสินใจอะไรบางอย่างอยู่กำลังจะเลือกสิ่งใดและสิ่งหนึ่งอยู่นะครับดูจากไพ่ไหนครับ ตัวนี้อ่าสีถ้วยโลเลสองดาบมามันคือไม่มีความมั่นใจ ไพ่ฤาษีเก็บตัวแล้วเรียนรู้อ่าเพื่อจะสหาอืมนะครับ แล้วก็ The Tower ตึกพังเนี่ย หมายถึง เรื่องอะไรที่ไม่ดีพูดไปแล้วกลัวจะไปขัดกับคนอื่นทำอะไรไปกลัวจะไม่เข้าตาแล้วก็จะผ่านมีเรื่องมีราวนะครับทะเลาะเบาะแว้งก็ใช่นะครับ The Magician คือเซนส์สัมผัสความรู้สึกข้างในลึกๆของเราเป็นอย่างไรนะครับอยู่บนความไม่แน่ใจนะครับเมื่อคุณไม่แน่ใจกับสิ่งที่เป็นคุณต้องใช้เหตุและผลถูกไหมครับอ่าใช้เหตุและผลบางครั้งอ่ะใช้เหตุและผล มันก็อาจจะไม่ตรง มันอาจจะไม่ได้ดังใจเรา ซึ่งเป็นเรื่องปกติแล้วครับไม่ได้ดังใจอย่ามากหรือจะน้อยอ่ะมันก็เป็นเรื่องปกติครับอุ้ย โทษครับ อ่ะก็ตึกถล่ม <laughs> The Tower นะครับ อ่ะนะครับมันมันมัน มันวนเวียนอยู่ในหัวเรื่องของการตัดสินใจนะอะไรบางอย่างนะครับบางเรื่องปัญหาบางอย่างบางปัญหา บางปัญหามันไม่เกี่ยวกับเราบางบางทีเราก็เก็บมาคิดหรือไม่ก็คนก็มาพูดย้ำให้กูรู้ กูจะพูดทำไมกูไม่ได้อยากรู้แต่กูอยากเสือกไงมึงก็ต้องฟัง <laughs> อ่ะ นั่นคือภาพรวมนะครับมาดูอ่าหน้าที่การงานมันมีหกไม้เท้าใบเดียวไพ่ไม้เท้าอ่ะการงานยังเรื่อยๆเฉยๆยัง ไม่ส่งผลอะไรชัดเจนกับเราเท่าไหร่อะครับ ก็ถือว่าการงานไม่ได้ย่ำแย่อะไรนะครับ ไม่มีไพ่ โดยเฉพาะมันมีไพ่ใหญ่อย่างที่ผมบอก ถ้ามีไพ่ใหญ่การงานมันจะจะดีนะครับ เพราะว่าไพ่ใหญ่จะส่งเสริมเรื่องการงาน อาชีพการงานของ The Tower ตกแต่งต่อเติมก่อสร้าง อืม โมติวง motivate อะไรก็ว่ากันไป ฤาษี ความรู้ ปรัชญา ครูบาอาจารย์นักสอน นักปฏิบัติ ได้หมดหลายอย่างหรือเรื่องความคิด The Magician คิดแล้วส่งต่อเหมือนหมอดูอ่ะ หมอดูทำไม่ได้บางครั้งอ่ะบางเรื่องอ่ะ แต่หมอดูอ่ะรู้ แต่มีก็ส่งต่อให้คนที่เขาไม่รู้ ให้คนไม่รู้เอาไปทำได้ เออ ประมาณแบบนั้นนะครับ นี่ก็อันอันนี้ก็เกี่ยวกับสื่อสารมวลชนอยู่ออนไลน์นะครับ นี่ธุรกิจบัญชีการเงินเงิน นี่ขายของเก่าของสะสมได้ ของระลึกอดีต นี่เกี่ยวกับน้ำได้ทุกหมดเห็นไหมครับ อาชีพการงานมันมีเยอะ จน สร้างเงินสร้างรายได้เรา มีแค่สองเหรียญเองเหรอโอ้โหใจร้ายว่ะ สองเหรียญเนี่ย <laughs> แป้แล้วปอแป้เดิมทีแล้วมันหมุนเงินกระมิดกระเมียนใช้มานานอ่ะมันก็ยังมันเหมือนจะหมด แต่มันก็มาเหมือนจะไม่มี แต่มันก็กลับมามี การเงินก็ไม่ใช่อะไรที่ ไม่โดดเด่นนะครับ เพราะว่ามีแค่สองเหรียญก็ยังดีมีทั้งสองเหรียญนะยังมีไว้หมุนไว้ปั่นไว้อะไรได้นะครับ เรื่องความรักสี่ถ้วยไม่มีความแน่นอนในความรักอยู่แล้วห้าถ้วยมันเหมือนเบื่อเบื่ออยากอยากอยู่แล้ว เรื่องความรักตึก เหตุขัดแย้งทะเลาะเบาะแว้งด้วยเรื่องบางเรื่องด้วยบางที สองดาบอะเรียกว่าได้รับข่าวลือ ไม่รู้ว่าจริงไม่จริงเชื่อไว้ก่อนอะจะประมาณนั้นอะเออแต่เรื่องจริงๆอะให้พิสูจน์อะไม่เอาเออก็ประหลาดนะสองดาบมันจะขึ้นแล้วมันจะเป็นแบบนั้น วิธีแก้ปัญหาหกดาบคือการออกจากปัญหานั้นไปนะครับห้าถ้วยถ้าความรักมันทะเลาะกันมันอยู่ด้วยกันมันแค่มองหน้ามันก็รู้สึกอยากกระโดดถีบ <laughs> กระโดดถีบไปแล้วก็ แยกกันอยู่บ้างนะครับแยกกันอยู่บ้างไม่ได้ให้เลิกนะให้แยกกันอยู่บ้างเจอกันทุกวันมันรู้ทุกซอกทุกมุมอะไรกันไปหมดแล้วอ่ะมันก็แบบ นะเออนั่นแหละ ต่อมาเรื่องของสุขภาพนะครับสายตาไมเกรนความดันอันนี้ชัดเจนนะครับอันนี้โรคซึมเศร้าอืมอันนี้โลเลไม่แน่นอน ตึกนี่อุบัติเหตุเพราะจากที่สูงพัดตกจากที่สูงอุบัติเหตุจากการทะเลาะเบาะแว้งอืม ถ้าท่านมีการซ่อมแซมบ้านต่อเติมบ้านก็จะไม่เกิดอุบัติเหตุจะไม่เกิดอะไรเรื่องพวกนี้นะครับเพราะว่า มันก็เป็นไพ่แบบนั้นนะครับแต่มันก็อันตรายเหมือนกันไพ่ตึกไพ่ตึกเนี่ยมัน ผมเห็นนะส่วนใหญ่เรื่องการทะเลาะเบาะแว้งไม่เห็นดีเห็นงามด้วยเนี่ยเรื่องเรื่องเล็กๆแล้วกลายเป็นเรื่องใหญ่เลยเนี่ยนี่คือไพ่ตึกนะครับอ่ามารู้เรื่องสุขภาพกันต่อสายตาไมเกรนความดันโรคซึมเศร้านะครับ อ่าโรคเสื่อมเสื่อมสมรรถภาพทางสายตาทาง เสื่อมความจำ ความจำ เรื่องที่ไหนขี้ลืมอย่างเงี้ยเออเนี่ยคือไพ่ฤาษีได้หน้าลืมหลังอ่ะนั่นแหละประมาณแบบนั้นเลยนี่โรคเครียดรุมเร้ารุมเร้าจน ไม่อยากจะพูด <laughs> อ่ะนะครับ นี่คือภาพรวมของคนที่เกิดวันเสาร์นะครับ อ่าทีนี้ดังที่ผมบอกไว้เห็นไหมครับ ไพ่เหรียญมีแค่นี้แสดงว่ามัน ไม่เกี่ยวกับรวยกับจนอ่ะ ที่ผมบอกไว้นะครับคุณติดกับดักเรื่องทำไมถึงไม่รวยสักที เพราะทัศนคติครับ เพราะเป็นความเคยชินครับเพราะเป็นสิ่งที่ ฝังเข้ามาฝังอยู่ในหัวมาตลอด คือ คนรวยมันโลภมาก ความรวยอ่ะมันเป็นปฏิปักษ์กับความสุข ความดีเว้ยเฮ้ยกูไม่กูไม่จำเป็นต้องรวยเว้ยขอกูมีกินมีใช้กูเป็นคนดีของสังคมกูขอเป็นคนจนผู้ยิ่งใหญ่อะไรของกูอย่างนี้ดีกว่าเฮ้ยกู กูไม่ต้องรวยอย่างมึงอ่ะ อืม ไม่ต้องต้องต้องรวยอย่างมึงมึงรวยแล้วทำไงมึงรวยแล้วมึงเคยช่วยคนไหมอะไรแบบเนี้ยนะครับ คนจะรวยจะจนเนี่ยจะสุขจะทุกข์ หรือจะเศร้า หรือจะเป็นคนดีหรือคนเลวอ่ะมันมีทั้งสองพวกครับคนจนก็เลวเป็นเลวได้เหมือนกันเลวเยอะด้วยคนดีมันก็รวยโคตรรวยโคตรรวยแล้วก็โคตรโกง อืม โคตรเลวก็มีมันมีหมดอืมจะเกี่ยวกับการใส่เสื้อไหมใส่เสื้อราคาถูกราคาแพง เนี่ยมันใส่ราคาแพงแม่งรวยอย่างเห็นกับตัว มึงอยากใส่มึงก็เก็บเงินซื้อเอามันก็ใส่ได้มันสีเสื้อหรือยี่ห้อเสื้อมันไม่ทำให้คนดีขึ้นเลวลงนะนะครับ เมื่อคุณปฏิปักษ์เกิด อคติกับคำว่าความรวยหรือคนรวยนะครับคุณนึกถึงความเป็นจริงนะคนรวยอ่ะมันมีน้อยมันมีน้อยคนจนอยู่แล้ว แต่คนรวยนะครับแต่คนรวย ก็มีเยอะเหมือนกันที่เขาเต็มใจช่วยเหลือบริจาคนู่นบริจาคนี่คุณไม่รู้หรอก พวกมหาเศรษฐีระดับโลกระดับไม่ใช่โรค นั่นมันเชื้อโรค โลกอ่ะแต่ที่ระดับโลกอ่ะ อ่าอย่างที่ผมเท่าที่ผมรู้จักอย่างบิลเกตเงี้ย Microsoft เป็นเจ้าของ Microsoft เงี้ย หนึ่งปีเขาจะบริจาคมากกว่าพันล้านนะครับเขาจะอ่า มีการรวมกับคนรวยด้วยกันเนี่ยแล้วมาประมูลแข่งกันว่าใครจะให้ทีนี้ได้มากกว่ากันและเป็นผู้ชนะเนี่ยมีนะครับนักฟุตบอลดังๆเก่งๆถ้าท่านรู้จัก นะอย่างโรนัลโดเมสซี่หรืออะไรพวกนี้พวกนี้เขาก็สร้าง โรงพยาบาลช่วยเหลือคนนู้นสร้างโรงเรียนสร้างสนาม เขาก็บริจาคนะครับเห็นไหมครับว่าคุณรวยแต่คุณ ไปเจอคนรวยที่นิสัยไม่ดีเช่น ญาติคุณเช่นเจ้านายของคุณเจ้าของบริษัทคุณอะไรพวกนี้ ครับ มันมีอคติในใจแล้วนะครับจิตใต้สำนึกข้างในมันก็เลยว่าอ่ามึงไม่ชอบความรวยมึงไม่ชอบคนรวยแสดงว่ามึงไม่อยากรวย ครับมันก็จะดึงดูดสิ่งที่ไม่ทำให้เรารวยไม่ทำให้เรามีความสุขขึ้นความรวยความสุขผมบอกชัดเจนเลยครับไม่เหมือนกันแต่ถ้าเรารวยด้วยเราจะมีความสุขเพิ่มมากขึ้นเพราะว่าเรา มีทุนทรัพย์ที่จะสร้างนู่นสร้างนี่อยากได้นู่นอยากได้นี่เราก็ซื้อเอากวาดเอามาเลยได้มาเลยหยิบมาเลยถูกไหมครับอืมนั่นคือความสุขที่ใช้ความสุขกับความรวยให้มันสมดุลกันนะครับแต่โดยส่วนใหญ่ ฝังจิตฝังใจกับเรื่องคนรวยมากคนรวยมันไม่ดีคนรวยมันโลภคนรวยมันเห็นแก่ตัวคนรวยมัน รวยแล้วแม่งเปลี่ยนไปรวยแล้วเหมือนมึงเหมือนเดิมมันเนี่ยครับมันไม่เกี่ยวจริงๆไม่เกี่ยวแต่เราอะไปคิดอืมผมผม มีเหมือนกันแต่ว่า มัน จะบอกว่าไม่มีเลยแม่งตอแหลผมไม่อยู่แล้วล่ะที่ผมไม่ชอบคนรวยบางคนอ่าผมก็ไม่จำผมก็ไม่จำเรื่องสนใจกับเขาผมก็ ปล่อยผ่านผมก็ไปมองคนอื่น มันก็มีที่ผมไม่ชอบนะครับความรวยมาทำให้เราเดือดร้อนอ่ากูรวยอ่ะทำไมกูจะซื้อที่ตรงเนี้ยกูจะ เปิดร้าน ห้าสิบชั่วโมงต่อเนื่องไม่ปิดของกูอ่ะทำไมอ่ะเห็นไหมอ่ามึงไปเนี่ยแล้วป้าจะไปขายก๋วยเตี๋ยวตรงไหนมึงมาซื้อเขาไล่ที่ซื้อเขาอย่างเงี้ยแล้วป้าของแล้วคนแถวเนี้ยเขาจะได้กินก๋วยเตี๋ยวป้าอีกไหมเนี่ยอ่าแล้วก็คิดอคติกับคนรวยซึ่งคนรวยเขาก็ทำหน้าที่ของเขาตามปกตินั่นคือคนรวยเขาชอบต่อยอดเขาไม่ชอบสะสมเขาชอบต่อยอดต่อยอดต่อยอด แล้วเงินมันจะเข้ามาหลายทางนั่นก็คิดแบบนั้นแต่คนอย่างเราเราอ่ะผมก็เป็นคนหนึ่งในนั้นเหมือนกันไม่ใช่ทุกท่านทุกคนนะแต่พูดให้ท่านฟังว่าอันเนี้ย มันคือเคล็ดลับของคนที่ประสบความสำเร็จแล้วก็ร่ำรวยเขารู้เขาจะไม่ทำตัวเป็นปฏิปักษ์กับความรวยถึงแม้จะแซงเสแสร้งก็ต้องแกล้งทำก็ต้องแกล้งทำไปนะครับจนมันติดเป็นนิสัยจนรู้สึกว่าเออจริงเว้ยเออเราก็รวยได้เว้ย รวยได้ไหนด้วยวิธีคิดนะครับ ด้วยวิธีคิด แค่นั้นเองครับ มันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้เลยทันทีหรอกครับแต่ว่า แต่ว่าถ้าเราทำมันทุกวันทำมันบ่อยๆทำมันย้ำๆมันซ้ำๆมันเปลี่ยนได้แน่ๆมันดีขึ้นแน่ๆมัน ให้อะไรอ่ะให้ความสุขและให้ความสำเร็จให้สิ่งที่เราต้องการแน่ๆนะครับนั่นคือการเปลี่ยนทัศนคติการมองและการคิดนะครับ กูเว้ยกูไม่อยากรวยหรอกรวยแล้วแม่งวุ่นวายนั่นแหละมันก็ไม่รวยอ่ะ จริงมันเรื่องจริงคุณคิดแบบไหนชีวิตคุณเป็นแบบนั้นคุณพูดแบบไหนทุกอย่างมันจะเป็นอย่างที่คุณพูด มึงทำนี้ได้ไหม ถ้ามึงทำได้นะโหแม่งแบบ โอ้ยยากใครไปทำได้วะเนี่ยมันยากแล้วว่ามันก็ทำไม่ได้แล้ว ผมเอาความความจริงของผมพูดอะ ผมเรียนศาสตร์หมอดูแทบทุกศาสตร์หลายศาสตร์มาก ผมงงอะลายมือผมเนี่ยลายมือผมเนี่ย ทำไมไม่ตรงกับในตำราวะหาตำรากี่ตำราแม่งไม่ตรงแม่งงงไม่เข้าใจเลิกเรียนไม่ชอบอืมอย่างเงี้ยเรียนฐานเจ็ดตัวเข้าฐานอ่านรลักษณ์อะไรพวกนี้ผมเรียนมากมาย ผมไม่เคยบอกว่ายาก แต่ผมว่าเข้าใจมัน ผมว่าทำความเข้าใจเรียนรู้ว่ามันยากเอาไว้ทีหลัง อืมจนผมมาเจอไพ่ยิปซีมันอ่าน อ่านตำราจากขุนทองอ่านแล้วเปิดไพ่ลองทำดู มันใช่แล้วรู้สึกมีความสุข เนี่ยคือสิ่งหนึ่งที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จก็คือคุณต้อง ทำมันด้วยความรักและความชอบ แล้วคุณถนัดและมีความสุข นั่นแหละครับ ผมประสบความสำเร็จไหมไม่รู้ดิ แล้วแต่คนจะคิดแต่ผมว่าผมสำเร็จมาไม่รู้กี่ร้อยครั้งกับไพ่ยิปซีแล้ว อืม ผมสำเร็จ ง่ายๆเลยคือเจ็ดสิบแปดใบอ่ะทั้งสำรับอ่ะผมสามารถจำความหมายได้หมด แต่มันไม่ได้มีแค่นั้น มันยังมีเพิ่มอีกเพราะฉะนั้นผมก็จะไม่หยุดเรียนรู้ เช่นกันนะครับถ้าคุณอยากเปลี่ยนชีวิตให้มันดีขึ้น ไม่ต้องรวยมหาศาลน่ะแต่ว่าไม่ขัดสนน่ะแค่นั้นก็น่าจะพอแล้ว นะครับ เพราะว่าถ้าคุณบอกว่า ถ้าคุณอยากมีแฟนทุกคนมีคิดไงขอเป็นคนดีก็พอ ไม่ต้องร่ำรวยแรง มันค้านความรู้สึกในใจคุณไหมมันจริงมันก็ค้านนั่นแหละ แต่พูดเพื่อให้ดูดีเปล่าไม่ได้ว่านะเพราะผมก็เคยเป็นอย่างนั้น อืม ความจริงเท่านั้นนะครับ ชนะได้ทุกอย่าง ความจริงและความกล้ามันจะเปลี่ยนคุณจากสิ่งที่แย่ๆให้กลายเป็นสิ่งดีๆได้อ่ะนะครับ นี่คือความรู้มาบอกมาบอกกันมาฝากกันนะครับ ก็ ให้จำไว้เลยว่านี่มันคือภาพรวมนะ อืม กับดักทางความคิด อืม เรื่อง ความรวยอ่ะ แม่งชั่ว ความรวยมันนั่นแหละ มันก็ทำให้เราไม่รวย อืม แล้วผมก็บอกแล้วความรวยมันวัดที่เท่าไหร่ล่ะ กี่หมื่นล้านกี่แสนล้านนะทุกอย่างแม่งก็สมมุติแหละถ้าเรามองกันในเรื่องด้านธรรมะในความเป็นจริงคนเกิดมาก็ตายมึงจะสร้างยิ่งใหญ่มึงจะสร้างอะไรมโหฬารมึงจะมีมหาศาลขนาดไหน ในที่สุดก็ ชัดเจนครับก็ต้องจากไป โดยไม่ได้อะไรไปด้วยเลยอ่านะครับ อ่ะขอบพระคุณทุกท่านที่ตามรับชมรับฟังจนถึงนาทีนี้นะครับ ก็ เป็นภาพรวมนะครับ ถ้าไม่ตรงอะไรกับใครก็สอบถามกันได้นะครับอ่าแล้วก็ ให้ท่านมีความสุขมากๆนะครับ อ่า ตอนนี้มีแมจิเชียนขึ้นนะเซนส์หรือสัมผัส ความรู้สึกลางสังหรณ์ท่านนะมันช่วยท่านได้นะครับ ถ้าเราไปไม่เป็นจริงก็ทำแบบที่รู้สึกว่าเนี่ยแหละกูจะทำมันอย่างเงี้ย บางทีมันก็แหกคอกหรือนอกตำราไปเลย บ้าเหมือนตัดสินใจเป็นคนบ้าไปเลย นั่นแหละ ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า hunch ทำตามความสัญชาตญาณนะครับ สัญชาตญาณอ่านะครับ อย่าไปตึงกันมากนะครับ ชีวิตนะครับ ไม่ได้เกิดมาเพื่อจะตึงเครียดอย่างเดียวนะครับ หาความสุขบ้าง อ่ะ ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้มีสติปัญญาและเรียนรู้อะไรได้เร็วได้ทันได้ไวนะครับ แล้วก็ นะครับมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยประคองและนำทางให้ท่านสู่ความสำเร็จ หรือเป้าหมายที่ท่านต้องการนะครับ ก็ถ้าคิดว่าดีก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ แสดงความคิดเห็นมาด้วยก็ได้นะครับ มีอะไรก็คุยกันนะครับ ปรึกษากันได้นะครับ คิดว่าคงเข้าใจเด้อ <laughs> พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ